คือคุณต้องมีท่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ต้องมีนิดหนึ่งครับมีแอคหน่อยฮะเวลาเจอลูกค้า
ผมเนี่ยอยากมาลองสักครั้งในชีวิตนะแต่คุณมันดูแอคเกินไป
ครับ วันนี้ผมทุบแน่นอน
เห็นเขาบอกว่าถ้าหากว่าอยากจะเล่นพระจะต้องมาเล่นเซียนก่อน
นี่วันนี้พี่ก๊อฟมีคาดหวังแล้วเอ้ยผมมาเนี่ยผมต้องมีเอาเงินแสนเงินล้านกลับบ้านมีไหม
อย่างน้อยๆวันนี้นะ 3-4 แสน
อันนี้รุ่นนี้เป็นเนื้อนวะถ้าทองแดงก็เหรียญหนึ่งประมาณ1,000
ครับ
กว่าบาท
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นนวะเนี่ยก็ประมาณ10,000 บวกลบ 1,200 ไหมพี่
เมื่อกี้ยังหมื่นกว่ากับกูอยู่เลย
พี่ก๊อฟไม่รู้นี่เนื้ออะไรก็นี่ไง
แต่เมื่อกี้เอ็มบอกแล้วไง
ผมบอกว่านวะเป็นอย่างนี้แต่ไม่ได้บอกว่าใช่องค์นี้หรือเปล่า
คุณเป็นคนอย่างนี้เป็นคนอย่างนี้ใช่ไหม
สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเช่าพระกันวันนี้มีพี่ชายท่านหนึ่งจะเอาพระมาปล่อยนะครับ พี่ก๊อฟเบญจพลนะฮะซึ่งเคยคุยกันมานานแล้วเมื่อประมาณ 2-3 ปีแล้วว่าอยากจะเอาพระมาให้ดูไม่มาสักทีนะฮะวันนี้มาแน่นอนนะครับแล้วผมเตรียมรอเลยฮะวันนี้กะนี่เลยครับ ทุบพี่ก๊อฟฮะวันนี้มาโดนผมแน่ถ้าไม่รู้ราคานะฮะทุบแหลกเลยครับแล้วก็อย่าลืมร้านใหม่ด้วยนะครับจะเปิดในเดือนพฤษภาคมนะครับร้านเอ็มหัตถ์เทพนะอยู่ตรงใกล้ๆกับร้านหวังว่าคาเฟ่นะฮะก็อยู่ตรงถนนเทียนทะเลครับก็ฝากด้วยใครที่จะเอาพระมาปล่อยนะฮะในเดือนช่วงเดือนพฤษภาก็ลองทักทายมาว่าอยู่ช่วงไหนอะไรยังไงนะครับก็เดี๋ยวมีแอดมินคอยตอบหรือว่าโทรมาก็ได้ครับเบอร์โทรก็อยู่ด้านล่างนี้นะครับเดี๋ยวรอพี่เขามาครับโอเคครับไปรอรับชมกันนะฮะพี่ก๊อฟสวัสดีครับ
คือคุณต้องมีท่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ต้องมีนิดหนึ่งครับมีแอคหน่อยฮะเวลาเจอลูก
ผมเนี่ยอยากมาลองสักครั้งในชีวิตนะแต่คุณมันดูแอคเกินไป
ครับ เป็นเซียนพระต้องแอคครับเวลาตีกล้องต้องมีท่ายืนข่มให้รู้ว่าเราอะพอได้
นี่คุณทำให้ผมไม่กล้านะ
ต้องข่มก่อนไงฮะให้
ผมกลัวเข้าไปหัวจะแบะ
วันนี้ถูกผมทุบแน่นอน ปิดร้านแล้ววันนี้พี่ก๊อฟมาเยี่ยมถึงร้านเลย
ครับผม
พอรู้ว่าพี่ก๊อฟมาเนี่ยผมก็เลื่อนประตูปิดเลยฮะวันนี้กะทุบเต็มที่เลยฮะ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วย
ครับสวัสดีพี่ก๊อฟอีกทีนึงครับ
นะครับสวัสดีครับเห็นเขาบอกว่าถ้าหากว่าอยากจะเล่นพระจะต้องมาเล่นเซียนก่อน
มาทุบเซียนก่อน
ครับผม
แต่วันนี้เผลอๆอาจจะโดนเซียนทุบด้วยเอาแล้ว
เอาว่าลอง
นี่
ดู
พี่ก๊อฟบอกว่ามีกล่องคุกกี้อยู่กล่องหนึ่งนะครับถ้าเราดูผิวเผินกล่องนี้เหมือนจะไม่มีคุณค่าแต่จะบอกว่ากล่องนี้มีอายุอานามไม่ต่ำกว่า30
ใช่
ปี
คุณให้ราคาตั้งแต่กล่องเลยเหรอ
ผมสามารถดูกล่องแล้วผมตีอายุได้เลย
เฮ้ยบ้าบอนะ
ขนาดกล่องอย่างนี้แล้วพระจะไปเหลืออะไร
เฮ้ยเอ็ม
ครับ
เปิดมางี้พี่กดดันนะเว้ย
บางทีเราก็ต้องให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นก่อน
เหรอ
พอเปิดมาอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้ ใช่ไหมฮะ
เจ็บ
กล่องนี้นะฮะอายุไม่ต่ำกว่า30
ครับ
ปีนะครับเมื่อก่อนฮิตมากคุกกี้ยี่ห้อนี้แต่ปัจจุบันนี่เจ๊งไปแล้ว
เอาจริง เขาเฮ้ยมันมีอยู่ปะวะ
ฮะ
ถ้าเกิดมีอยู่ขอโทษด้วยนะ
ไม่น่าเห็นแล้วนะไม่มีแล้วฮะไม่มีฮะคุกกี้นี้ต้องนำเข้านะ
เออแต่ไม่เห็นแล้วจริงนะ อืม
เพราะว่าดูเนี่ยไม่มีภาษาไทยเลยฮะ
ใช่
นำเข้าแสดงว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ต้องรวยมาก
ใช่ถูกต้อง
เพราะว่าเป็นของนำเข้าเป็นของอเมริกา
เพราะฉะนั้นรับรองว่าพระต้องเก่าเก็บ
ต้องเก่าเก็บแล้วเป็นคนที่บ้านมีฐานะแล้วเก็บพระดีๆเยอะ
เอาแล้วนะ
แต่พระที่ดีก็ไม่ใช่เป็นพระที่มีราคาเสมอไป
เฮ้ย เนี่ย
พี่ก๊อฟ อ่ะ
เขาบอกว่าให้ระวังวาจาเซียนพระนี่คุณกักมาถึงคุณกักเลย
ก็ คือก็ต้องมีนิดนึงครับนิดนึงเพราะว่าเราเจอระดับหัวในวงการบันเทิงเราก็ต้องแบบมีข่มบ้าง
ข่มไว้ก่อน
ข่มไว้ก่อน
กดไว้ก่อน
อย่าให้เงยขึ้นมากดเอาไว้
ได้
อย่าให้หายใจ เดี๋ยวมาดูว่ากล่องนี้จะมีอะไรแต่ผมว่า30 ปีน่าจะพระปี3กว่าแล้วนะ
นี่ผมลุ้นมากนะเอางี้ดีกว่าถ้าหากว่าคุณชอบนะผมปล่อยทั้งกล่อง
ทั้งกล่องนี้เลยฮะ
ครับ
ผมเช่าไว้นะ
เอาดิ
กล่องนี้ผมบอกเลยนะใบหนึ่งต้องมีไม่ต่ำกว่า80 บาทนะ
เอ็มกูหมายถึงข้างใน
เอาข้างในเอ้าก็บอกทั้งกล่องเนี่ยผมก็เหมาเลยชอบ
ข้างในสิครับ
วัดดวงไงนะ
ได้
เปิดดูดีกว่าดูทีละองค์ไว้
ครับโอ้โหโอ้โห โอ้ยลุ้นนะเนี่ยลุ้นนะเนี่ย
ทำไมไม่ออกพี่ก๊อฟ
โอ้ นี่เดี๋ยวนะ
อ๋อเจอ
เดี๋ยวไอ้ที่ผ่านมานะคุณงัดอย่างนี้
ครับ
ตรงนี้คุณก็กดไว้
อ๋อ
แล้วคุณก็มาอย่างนี้แล้วคุณมันไม่ออกวะมันไม่ออกวะ
อ๋อ ทำไมไม่ออกพี่ก๊อฟ
คุณงี้
อ๋อโอเค
โอ้ย
อันนี้เป็นเจ้าของส่วนมากจะแกะง่ายเพราะแกะบ่อยผมไม่ใช่ดูวิธีผมไม่รู้ไงผมก็งัดมั่วๆ
ครับ รู้วิธี เปิดมาก็ดูไม่ค่อยดีละ อันแน่มีตาโตผมดูคลิปคุณนะถ้ามาทรงนี้นะคือคุณเหมือนแบบคุณแบบเก็บอาการอ่ะ
เหมือนแบบไม่ให้รู้ว่าพระไม่ได้มีอะไรเนาะ
ผมดูคลิปคุณบ่อย
แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีอะไรนะพี่
ดูก่อนนี่เอ็มดูก่อนเป็นไงผ้ายันก็มีนะ
มีพยันนะ
ยังไงเฮ้ยมีพินิจพิจารณาถามจริงอย่างผ้ายันนี้มีราคาไหม
มี
เฮ้ยเหรอรุ่นไหนที่มีราคากัน
ต้องเป็นพยันที่เขาเล่นกัน
อาทิได้ไหมอาทิ
เดี๋ยวผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยฮะพยันหลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อคูณก็มี
อันนี้ไม่เก็บเลย
วางไว้ก่อนนะฮะ
ครับ โอ้โหพี่อันนี้เก่าไหมเก่าไหม
เก่าฮะ
ดูจากอะไร
ดูจากรอยขาดครับ
ใช่
โอ้ขาดขนาดนี้ไม่เก่าได้ไงฮะ
ครับ อย่างนี้รู้ไหมผ้ายันอะไร
จริงๆพยันเนี่ยจะเป็นเกจิทั่วไปนะครับอาจจะเป็นเกจิที่อาจจะยังไม่ได้แบบนิยมด้วยนะฮะ
อืม
แต่ก็มีคนเก็บนะเป็นคนพื้นที่เก็บอย่างเงี้ย
อ่า
ลพบุรีเขาจะมีเขียนเนาะ
อ๋อ
เป็นคนพื้นที่นะอันนี้นครนายกเห็นไหมฮะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
จริงๆเขาจะมีบอกอาจจะเป็นเกจิในแต่ละพื้นที่ที่เขาเล่นกัน
อ๋อ เกจิในจังหวัดนั้นๆอ่าอ่าอ่า
ใช่ครับ อันนี้
อะไรอ่ะอย่างนี้บุรีรัมย์
ก็ต้องเก็บก่อนฮะใช่ครับเก่าเก็บครับฝุ่นเยอะมากเลยฮะ
เก่าเก็บ
ขอยาแก้แพ้ได้ไหม ที่เดี๋ยวนี้ผมเป็นภูมิแพ้บ่อยมากเลยนะ
เพราะว่านี่แหละคุณมาคอยเปิดกล่องเก่าๆไง
ก็เจอแบบพี่กอล์ฟอย่างเงี้ยบ่อยๆผมว่าภูมิแพ้โอ้โหฝุ่นฟุ้งเลยเปิดมาแต่นี่เป็นพระของพ่อ
ไม่รู้เลยรุ่นไหนรุ่นพ่อรุ่นตารุ่นปู่ไม่รู้เลย
เพื่อนไปยกบ้านเพื่อนมา
ครับ คุณก็พูดให้มันดูดีบ้าง
เอากูมาให้เก็บว่ากูไหว้แล้วนะ
นี่เป็นพระเก่าของพ่อพี่กอล์ฟนะครับ
พ่อตานี่ของพ่อตา
อ๋อของ พ่อตานะฮะ ดูพระดีกว่าฮะนี่นะครับดูนะฮะพระพี่กอล์ฟนี่เยอะเลยนะ
อันไหนอันนี้เขาเรียกพระด้วยเหรอเอ็ม
อันนี้รู้สึกว่าคุณพ่อจะติดเชื้อมานะฮะ อันนี้ยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบด้วยต้องกินเนี่ยติดต่อกันนะฮะ 3 วันใช่ครับ
ไม่สบายสมัยก่อน
เช้ากลางวันเย็นห้ามขาด
ได้อะไรวะเนี่ย
อย่า ไปต่อฮะ
บางทีดูแล้วก็งงเนอะแล้วเขาเก็บไว้ทำไมเนี่ย
เมื่อก่อนมีพระแล้วคราวนี้พระหลุดออกไป
อ๋ออาจจะเคยไว้เก็บพระโอ้โหค่อยๆค้นเนอะนิ่งๆนี่คือมีลุ้นบ้างไหมเนี่ย
ถ้าสมมตินิ่งๆก็เหมือนกำลังพยายามหาอยู่ว่าอะไรที่เขาเล่นกันนะฮะ
คุณตัดคำว่าพยายามได้ไหมเพราะว่าคุณกำลังหาได้ไหม
ต้องลองดูครับพี่ว่ามันจะมีอะไรที่มันโดนไหมฮะ นี่วันนี้พี่ก๊อฟมีคาดหวังว่าเอ้ยผมมาเนี่ยผมต้องมีเอาเงินแสนเงินล้านกลับบ้านมีไหม
เอาจากผมดูคลิปคุณนะ
ครับ
อย่างน้อยๆวันนี้นะ 3-4 แสน
ไม่ถึงล้านเลยครับ
โอ้โห
ถ้าบอก 3-4 ล้านนี่ผมเชื่อนะ
เฮ้ยจริงมั้ยเนี่ย
ร้านนี้หรือร้านนู้น
<laughs>
ผมเชื่อนะ
เอ็มให้ความหวังพี่บ้างดิเฮ้ยอย่างน้อยส่องแล้วนะเฮ้ยส่องนี่คือมีลุ้นใช่ไหมหรือยังไง
อันนี้ส่องดูว่าเป็นพระที่ไหนฮะจริงๆพระเนี่ยแท้แต่ว่าเราดูว่าเป็นของเกจิอะไรแล้วมีการเล่นหากันไหม แต่นี้ดูแล้วเป็นพระไม่ได้เล่นกันครับ
ไม่ได้เล่นแต่แท้
ใช่ฮะ แท้ครับ
อ่ะแล้วตอนนี้ถ้าเกิดเขาเล่นกันเขาเล่นอะไรบ้างหลักๆ
หลักๆเนี่ยเป็นพระเกจิยอดนิยมหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อเกษมอะไรพวกเนี้ยหลวงปู่หลิวเนี่ยก็จะเป็นพระที่แบบเป็นพระตลาดที่เช่ากันพระเกจิเนี่ยมีมูลค่าแน่นอนครับอย่างเนี้ยถ้าเราแผนกล้องมาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าในเนี้ยจะมีหลวงพ่อเกษมอยู่2องค์นี่มีองค์นี้นะครับกับองค์นี้
ห้าเกจิ อืม อืม
นะเมื่อกี้ผมลองดูแล้วเนี่ยรุ่นนี้เป็นหลวงพ่อเกษมที่ออกวัดพระพาชัยปี 17ส่วนอันนี้เป็นล็อกเก็ตรูปหัวใจแต่ล็อกเก็ตเนี่ยลองหาข้อมูลดูเนี่ยผมหาไม่เจอแต่อันนี้ผมหาเจอ
อ่า อ่า อืม
เหรียญเนี้ยผมว่าอย่างไม่ได้ก็4-5 5 บาท
500,000
อย่างน้อยก็4-5 แสนละเว้ย
โอ้โหพูดดี5 บาทที่ผมมีโอกาสล่วงได้นะ พี่ก๊อฟวงสวิงกว้างไหมวงผมรวบกัน จริงๆนะ
เรา
พูดโดนได้นะ
เนี่ยเรามันเป็นคนอย่างเงี้ยมีหน้าคนเขาชอบมาหาคุณอ่ะ
มีโอกาสโดนนะ ใช่ไหม
อย่างน้อยคือต่อให้เขาปล่อยอะไรไม่ได้เขาก็ได้คนคนตีเล่นแหละ <laughs> ครับผม เรามันเป็นอย่างเงี้ยนะเฮ้ยเฮ้ย
นี่แท้
เฮ้ยเอ็มอย่าจริงจังเนี่ยพี่ใจคอไม่ดี
องค์นี้แท้เลยครับแท้พี่อันนี้ปล่อยได้นะ
เหรอ
ใช่ฮะเหรียญนี้เนี่ยถ้าเช่ากันเนาะก็จะมีประมาณ 1,000 2,000
เฮ้ย ใจลุ้นทำไมวะ
อย่างนี้พี่พระรุ่นนี้สร้างประมาณ1,000 กว่าองค์
อ่า
1,999 องค์เป็นเนื้อนวะเมื่อกี้ลองดูราคาเนี่ยเล่นกันเหรียญหนึ่งมันหมื่นบวกลบ
โอ้
ลองพี่ก๊อฟลองดูถ้าปล่อยเนี่ยปล่อยได้นะปล่อยได้ประมาณหมื่น
เหรอ
11,000 12,000ปล่อยได้
อ
พี่ก๊อฟลองดูอันนี้เหรียญนี้ปล่อยได้ผมวางไว้เหรียญหนึ่ง
ืม อ่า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 
วันนี้พี่ก๊อฟมาเนี่ยก็จะให้พี่ก๊อฟดูว่าพระเนี่ยปล่อยได้จริงๆพี่ก๊อฟลองดูแล้วกันส่วนอย่างอื่นเนี่ยที่ผมดูอ่ะน่าจะยังไม่ได้มีราคาแล้วก็ยังไม่แพง
อ๋อ เป็นแค่พระแท้
เป็นพระแท้แต่ว่าเป็นพระที่ยังไม่เล่นกันแบบนิยมใช่ครับแต่เก็บได้ฮะ
เขาไม่ได้เล่น โอ
แต่เหรียญนี้ปล่อยได้แล้วก็ราคานี้ก็เป็นราคาทั่วไปตามท้องตลาดเลย
้ อ๋อเหรอ
เดี๋ยวนี้พระเครื่องเนี่ยเราสามารถที่จะเรียนรู้ราคาเพิ่มเติมได้แล้วถ้าไม่มีความรู้เรื่องพระก็สามารถเรียนรู้ได้อินเทอร์เน็ตพี่ก๊อฟ
อืม
search รุ่นได้ มันจะมีราคา
อืม
guideline บอกหน่อยแต่อาจจะไม่ 100% แต่ก็จะมีบวกลบนิดหน่อย
โอ
อันนี้รุ่นนี้เป็นเนื้อนวะนะครับตอนแรกคิดว่าเนื้อทองแดง
้ ครับ
ถ้าทองแดงก็เหรียญหนึ่งประมาณ1,000 กว่าบาท
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นนวะเนี่ยก็ประมาณหมื่นบวกลบ
อืม
แล้วพี่ก๊อฟสายตายาวครับ
อ๋อ
เอากล้องไหมฮะดูเลยค่ะนี้ฮะ
โอ้เปล่าอยากรู้ว่าดูยังไงนะวะ
นวะรุ่นนี้เนี่ยมันจะมีผิวไฟขึ้นตามซอก
ครับ
แต่ถ้าเป็นทองแดงเนี่ยมันจะเป็นผิวออกแบบคุมๆหน่อยสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อย
อ๋อ
ไม่ได้แบบมีผิวไฟขึ้นอย่างนี้อันนี้ผิวไฟมันขึ้นตามซอกเห็นไหมพี่ก๊อฟ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ขึ้นแบบว่าฟอนต์เนี่ยจะมีขึ้นตัวแดงๆอันนี้คือเนื้อนวะเลย
อ่า อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วอ๋อแล้วก็เกิดเป็นพระสมัยก่อนเขาจะมีแบบตัวเลขสลักจากข้างหลังอย่างนี้ด้วยเหรอ
อย่างเนี้ยเหรียญเนี่ยที่มีตัวเลขเนี่ยแสดงว่ามีจำนวนน้อยหรือว่าเป็นพิเศษหน่อยถ้าเป็นทองแดงเนี่ยบางทีก็จะไม่มีตัวเลขบอกอย่างทองแดงเนี่ยจะไม่มีโค้ดพวกนี้ตัวเลข number เท่าไหร่ แล้วโค้ดรุ่นนี้เนี่ยที่ผมดูทองแดงจะอยู่ด้านหน้าถ้าเป็นนวะอยู่ข้างหลังแล้วก็มีตัวเลขต่อองค์ที่เท่าไหร่เท่าไหร่เพราะรุ่นนี้สร้างน้อยฮะ1,999 องค์
จะจำได้ยังไงขนาดนี้รายละเอียดว่าองค์นี้มีจำนวนเท่านั้นเท่านี้
เพิ่ง search อินเทอร์เน็ตเมื่อกี้
โอ้ยโทษนะเอ็มโทษนะ
คื อ ครับ
คนดูโคตรลุ้นเลยนะเมื่อกี้นะ
คืออย่างนี้พี่ก๊อฟผมจะบอกว่าพระเยอะมากผมก็จำไม่หมดหรอก
ครับ ครับ
คือผมบอกเลยว่าคนที่เช่าพระหรือคนที่เล่นพระเนี่ยเอาแบบความรู้แบบ 100% ยากมาก
อืม
อาจจะต้องหาความรู้เพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตนะฮะ
อืม
ก็ search ดูเลยครับพี่
อืม
หาข้อมูลในเว็บไซต์เลยครับเพื่อจะได้ความชัดเจนนะฮะบางทีเนี่ยสิ่งที่เรารู้อาจจะคร่าวๆแต่ถ้าเราอยากได้ความชัดเจนเพื่อถ่ายทอดความรู้อาจต้องหาความรู้เพิ่มเติม
ครับ อ๋อก็คือมีได้องค์เดียวแหละ
ครับผม องค์เนี้ยผมซื้อได้แต่ที่เหลือเนี่ยก็เก็บได้ครับแต่ก็ไม่ได้มีมูลค่าเพราะอย่างที่บอกว่าบางทีมาเนี่ยโอ้โหมาเป็นร้อยองค์ซื้อองค์เดียวพี่ก๊อฟ
อืม อ๋อเหรอ
ใช่ครับบางทีเอามาเต็มเลยฮะเอาพระมาเนี่ยถาดหนึ่งฮะเป็นร้อยองค์เลยแล้วก็ทีมงานญาติพี่น้องป้าน้าอานั่งกันที 5-6 คนลุ้นกันใหญ่เลยฮะหา
เหรอ
ได้องค์เดียว
มีแบบว่ามาแบบมาเยอะๆแล้วไม่ได้เลยไหม
มีไม่ได้ปุ๊บก็เราก็บอกว่าครั้งหน้าอย่ามาอย่างนี้นะส่งรูปมาก่อนนะจริงๆเราจะให้ส่งรูปทางไลน์มาก่อน
คุณก็ช่วยค่ารถเข้าไป
ถ้าผมช่วยคนที่หนึ่งปุ๊บคนที่สองมาแน่นอนแต่ช่วยคนที่สองปุ๊บคนที่สามมาแน่นอน
อ๋อ อ่าอ่าอา
แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
อ๋อ เออไม่งั้นมันสุดท้ายเดี๋ยวคนก็อาจจะแบบว่าไปหาพระสมมติตามตลาดนะองค์ละ50
ใช่ครับ
60ไปเหมามาสัก10องค์มาหาคุณก็มาขอค่ารถกลับบ้านมันก็ไม่ได้
ใช่ฮะ ก็เลยกลายเป็นว่าถ้าจะให้จริงๆอ่ะเราจะให้หลังไมค์โดยที่ไม่ให้เห็นในกล้อง
อ๋อ
อาจจะแบบกลับไม่ได้500
อ๋อ
200-300แต่ก็จะไม่ให้ออกในกล้องเลย
อ๋อ จะไม่ให้ออกเลย
พอออกปุ๊บคนเขาเห็นว่าเราจ่ายเงินเนี่ยเขารู้แล้วว่าเขามาแน่นอน
เออ
แล้วมาปุ๊บเนี่ยถ้าไม่ได้ปุ๊บอย่างน้อยได้เงินค่ารถกลับบ้านเขาก็ยัง
อ๋อ
happy
อ๋อ
คือเราไม่ทำในกล้อง
อ่าอ่า
ก็คือว่าเราจะถ้าจะให้จริงๆก็หลังไมค์
อ่าแล้ววันนี้คุณให้ค่ารถผมเท่าไหร่
อะไรนะฮะก็องค์นี้ก็อย่างที่บอกพี่ก๊อฟเอาไป 1,200 ไปพี่
เมื่อกี้ยังหมื่นกว่ากับกูอยู่เลยคุยไปคุยมาไม่เหลือ1,200วะ
ก็เนื้อนวะซื้อราคาทองแดงพี่ก๊อฟไม่รู้นี่เนื้ออะไร
พี่ไม่รู้ดิแต่เมื่อกี้เอ็มบอกแล้วไง
ก็นี่ไง อะไรนะ
เอ็มบอกปุ๊บพี่ก็รู้แล้วดิ
ผมบอกว่านวะเป็นอย่างนี้แต่ไม่ได้บอกว่าใช่องค์นี้หรือเปล่า
เฮ้ยแต่เอ็มบอกเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเงาเงาอยู่รอบรอบตัวไง
อันนี้มันเงาเหรอพี่เหรียญดำดำเลยนะพี่ไม่ใช่มั้งพี่ก๊อฟ
เงาดิ คุณเป็นคนอย่างนี้เป็นคนอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ได้เลย
ผมขอตัวช่วยนะ
ใครครับ
ผมขอเม้ง
มีสาวไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีไม่มาครับ
ลืมไปว่าไม่มีไม่มานี่หว่าเนี่ยเมื่อกี้คุณพูดอยู่หมื่นกว่าบาท
อันนี้เป็นเนื้อนวะแกล้งพี่ก๊อฟเล่น
น่าเห็นไหม
ปล่อยไหมพี่
ถ้าปล่อยอ่ะ
ถ้าปล่อยก็10,000
คุณไปปล่อยต่อเท่าไหร่
30-40,000
โอ้ยชัดไอ้สัตว์
ได้นะได้
เอ็มมึงคิดในใจก็ได้
ไม่อย่างนี้พี่เหรียญเนี่ยเล่นกันเหรียญประมาณหมื่นบวกลบผมซื้อ10,000เนี่ยผมปล่อยได้11,000 12,000ประมาณนี้พี่
เหรอ แค่นั้นเองเหรอ
คือเดี๋ยวนี้เนี่ยราคามันไม่ได้มีช่องว่างเยอะขนาดนั้น
อืม
คือพระเนี่ยถ้าเราหาข้อมูลดีๆเนี่ยราคาเล่นกันหมื่นหน่อยๆ
ครับ
ก็เป็นราคาที่ซื้อขายกันแล้วถ้าผมมีโอกาสซื้อถอยลงมาหน่อยนึงเนี่ยส่วนต่างนั้นคือกำไรผม
อ่า อ๋อ
แต่ถ้าพี่ก๊อฟบอกเอาไป 5,000 ผมมีโอกาสได้กำไร 7,000 เลยนะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าพี่อ่ะจะแบ่งผมเท่าไหร่
จริงๆแล้วอ่ะอาชีพเนี้ยนะตั้งกำไรกันไว้กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
อย่างแบบไม่ได้สัก 10% กันบางดี
ก็ต้องได้อย่างนั้น
ต้องได้ 10% บางองค์ก็ 20-30 แล้วแต่
มันมีไหมล่ะบางคนที่เขาบอกว่าโอ้โหกำไรจะแบบเอา50ไปเลย
มันจะมีโอกาสต่อเมื่อเราซื้อพระรุ่นนั้นเนี่ย ในราคาปกติแต่พระรุ่นนั้นเนี่ยเป็นพระที่สวยสามารถไปทำราคาได้แพงกว่าปกติมี แต่พระรุ่นนั้นต้องเป็นพระที่หายากด้วยนะ
อ๋อ อ๋อ
มีฮะ เหมือนกับเรามีความรู้มากกว่าคนที่พระปล่อยอยู่แล้วแต่ถ้าเราซื้อพระในราคาปกติได้แต่พระองค์นั้นเป็นพระที่สวยศักยภาพเราสามารถทำราคาได้แพงกว่านั้นเนี่ย
อ่า
เราจะได้โอกาสตรงนั้นไปเพราะเราศึกษามาเยอะแล้วมีคนเชื่อเราเนาะ
อ่า
มันก็เหมือนเป็นค่าวิชาชีพที่แบบนานๆจะเจออย่างนี้สักหนึ่งครั้ง
อ๋อ อ่า
ผมว่ามีเป็นไปได้ฮะ
ก็ต้องไว้ใจต้องเชื่อใจด้วย
ราคาปกติแต่ว่าผมไปปล่อยได้แพงกว่าเพราะว่าผมมีศักยภาพมากกว่า
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนค่าวิชาผมอะไรเงี้ย
เออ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  เข้าใจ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 
เหมือนแบบว่าพี่พระเล่นกัน10,000ผมซื้อ10,000แต่องค์นี้เนี่ยถ้ามันสวยมากๆแบบเลขสวยๆอะไรอย่างเงี้ยสมมตินะอย่างเนี้ยมันมีตัวเลขตอกอยู่ผมยกตัวอย่างแล้วกันอย่างองค์เนี้ยมันเป็นเลข6
อ่ะ
8 5ถ้าสมมติองค์นี้มันเป็นเลข001 อะไรอย่างเงี้ยสมมตินะ
999อ่ะ 001 อ่าอ่า
ผมสามารถเอาไปขายได้แพงกว่า10,000อาจจะ 10,000 20,000ก็เป็นไปได้ถ้าอย่างเงี้ยได้พี่ก๊อฟแต่ถ้าอย่างเงี้ยเราดูปุ๊บเนี่ยเลข6
อ่า อ่า
8 5อันนี้คือเลขทั่วไปใช่ครับ
มันไม่ใช่เลขพิเศษ อ๋อ
สมมุติว่าวันนั้นเนี่ยมันเป็นเลขพิเศษเนี่ยฮะแล้วผมเอ้ยมันเลข99เนี่ยแล้วพี่กอล์ฟก็ไม่สังเกตเลขพี่เลขกัน10,000สมมุติเนาะ แล้วเราก็ซื้อตามราคาพระถูกต้องแล้วแต่เราสามารถไปขายลูกค้าได้มากกว่าเราจะบอกว่าพี่พระเลขกัน12,000นะแต่เนี่ยเลข99ผมขอ20,000แล้วกัน อย่างน้อยพี่ได้เลขสวยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องควรได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ถือว่าเป็นความรู้เหมือนกันนะเนี่ยมาหาเอ็มก็ได้ความรู้เนาะ
เหมือนเป็นเลขสวยอะไรเงี้ย
เพราะนั้นก็ควรจะให้เกียรติเอ็มเท่าไหร่หมื่นเท่าไหร่
หมื่น
หมื่นเท่าไหร่หมื่นเท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
หมื่นเท่าไหร่หมื่นเท่าไหร่
11,000นะ 10,500พอเริ่มลงแล้ว พี่กอล์ฟเล่นตัวกูลงราคาแล้ว 10,500นะพี่
เฮ้ยคนรู้จักกันน่ะ
เอา10,000ไปพี่ขยับลงมาเรื่อย
หรือว่าไงหรือว่าพี่ควรจะแบบว่าคนที่ดูเอ็มอยู่ ลองเปิดมาไหม
อะไรนะฮะ
พี่เปิดประมูลในรายการเอ็ม
เอาไป12,000ไปจบๆไปพี่
เฮ้ยทำไมไม่สู้คนวะ
ไม่พี่เดี๋ยวได้ไปเปิดประมูลผมก็ไม่ขายไม่ได้แล้วพี่ประมูลแข่งกับผมอ่ะ
เอาไป
12,000
เอาไปจบ
ซื้อพี่ก๊อฟ12,000
จบกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
จริงๆวันนี้พี่ก๊อฟแวะมานะฮะมาทำธุระแถวนี้ใช่ไหมฮะ
มาธุระ แล้วก็คิดไว้อยู่แล้วล่ะว่าไงเอ็มมันก็ต้องฟันหัวแบะผมก็โอเคผมก็รับสภาพ
ไม่ได้ฟันเลยให้ราคาดีมาด้วย
ผมก็กลับจบ
อย่างนี้เดี๋ยวโอนเงินให้พี่ก๊อฟก่อนครับ12,000
ครับ
พี่ก๊อฟขอเลขบัญชีไหมฮะ
เป็นไปได้ไหมว่าแค่มาเช็คแล้วก็กลับละก็คุณได้คอนเทนต์แล้วผมก็ไปปล่อยที่อื่นก็จบแล้วไง
อะไรนะ
หมายว่าไม่ปล่อยอ่ะเหมือนมันก็แค่มาถ่ายอ่ะ เฮ้ย เรื่องด้วยเหรอเฮ้ยอะไรวะ เอาไปพูดเล่น
ปล่อยนะพี่นะ
ปล่อยครับขอบคุณครับ
จะโอนตังค์ก็ไม่ยอมปล่อยเนี่ย
ไม่ได้เด้มาของคุณมันต้องแบบมีอะไรแบบมีเรื่องหน่อย
อ๋อต้องมีเรื่องนิดนึงเนาะ
คอนเทนต์คุณมันเน้นมีเรื่องไงใช่ไหมไม่มีเรื่องคุณไม่สบายใจ เฮ้ยมันโอนจริงว่ะ
นี่เข้านะพี่ก๊อฟนะ
เฮ้ยโอนจริงด้วย
จริงครับ
นี่พี่กลับมาเล่นๆนะเนี่ย
ไม่ได้พี่พระพี่แท้พระแท้
คนเก๊
เฮ้ยไม่ใช่นั่นมันหนังแล้ว
เหรอโอเค
อย่าลืมพี่ไปดูเดอะสโตนด้วยหนังของเป้อารักษ์
ดูแล้ว
ดูแล้วใช่ไหม
พี่ไปซื้อตั๋วดูเลยตอนแรกเขาให้ไปรอบไอ้สื่อมวลชน
คอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อยเป้บอกอยากฟังพี่ก๊อฟคอมเมนต์หนัง
หนังสนุกนะแล้วก็ตัดเรื่องกระชับเล่าเรื่องไวแต่ว่าไอ้ตัวที่รับประมูลพระเล่นแข็ง
องค์ดาราเลยเนี่ยอะไรมันจะขนาดนั้น
คือถ้าเอาจริงนะถ้าส่วนตัวพี่นะพี่รู้จักอยู่คนชื่อไอ้เม้ง
อ๋อ
ถ้าเป็นไอ้เม้งอาจจะดู smooth กว่านั้น
ยังไงฮะ
ในฉากมันจะมีน้องอาอายมาด้วยไง
ใช่ใช่
ทางไอ้เม้ง
อ๋อ ทับทางกันอีก
ทางไง แต่ว่าไอ้ มันใครวะไอ้คนนั้นอะ
ไอ้หน้าตาหล่อนะ
หน้าตามันดีหน่อยนะแต่มันจะแข็งๆหน่อย
ผู้หญิงไม่ทางเขาแหละ
ตายหาละเขาชอบผู้ชายเหรอ
ไม่ใช่ก็หมายคือว่า ความหมายคือว่าถ้าเป็นเม้งเนี้ยเป็นทางเขาไงเขาอาจจะเล่นนิ่มกว่านี้ก็ได้ไง
ทางเขาทาง อาจจะ smooth
ใช่ฮะ
แต่ว่าไอ้น้องคนนั้นอะที่มันหล่อๆหน่อยอะมัน
ถึงเขาจะเล่นแข็งแต่ก็เขาก็หน้าตาดีผมว่าก็ผ่านแหละ
อ๋อให้มองตรงนั้นนะ
มองงั้นดีกว่า
ถ้ามองอย่างนี้พี่ก็งั้นถือว่าฉากนั้นผ่าน
อะไรมันจะขนาดนั้นผ่านเพราะว่า
แต่ก็ดีแล้วที่มีแค่นั้น
จริงๆมีเยอะกว่านี้นะ
อ๋อทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เขาตัดออกบอกเล่นดีเกินไป
หล่อ all the time handsome all the time.
เขาพูดประโยคนี้เหรอ
พูดนี้เลยฮะ
เหรอ
เล่นดีเกินไป
เหรอ
บอกถ้าไม่เล่นดีกว่า
เอาฝากด้วย The Stone พระแท้คนเก๊ไม่รู้ว่าตอนที่ออกอากาศของเอ็มเนี่ยเขาออกจากโรงหรือยังถ้าออกแล้วก็รอดูพวกสตรีมมิ่งแล้วกัน
โอเคครับ ครับ เทปนี้เขาสต็อกถึงปีหน้า
ภาค2พระแท้คนเก๊อุ้ย สนุกหนังสนุกหนังสนุกมากเห็นเป้บอกว่าก็มาปรึกษาเอ็มด้วยใช่ไหม
โอเคครับ ก็ใช่ครับให้ข้อมูลแชร์กันไปต้องบอกว่าส่วนมากก็จะเป็นเนี่ยเป็นเป้กับพี่บีบุธิพงศ์ที่เขาลุยกันเองผมก็แค่ให้ข้อมูลเล็กน้อยๆไม่ได้แบบช่วยอะไรเยอะครับ
แล้วจริงไหมที่แบบว่าในเรื่องส่วนใหญ่ก็คือประมวลมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแล้วมาดัดแปลงมารวมกันให้เป็นก้อนเดียว
จริง ใช่จริงๆอ่ะเป็นเหตุการณ์เรื่องจริงหมดเลยฮะเขาเอาเรื่องจริงไปใส่หมดเลยแม้กระทั่งฉากตอนที่แบบเริ่มต้นเนี่ย องค์พระเนี่ยมาจากไหนก็มี story หมดเลย ใช่ครับก็ฝากไปดูด้วยแล้วกันฝากไปติดตามด้วยครับผม
เนาะถึงแม้ว่าเอ็มเขาจะเล่นแค่ฉากเดียว
ถึงมันจะเล่นแข็งหน้าตาดีอะไรปล่อยได้
เฮ้ยไม่หรอกคุณเล่นดูเป็นธรรมชาติ
ขอบคุณมากครับ
บางทีก็พูดเป็นมารยาทลาเลยนะ สวัสดีไปแล้วครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ ไปแล้วจบแล้ว
บ๊ายบาย
สวัสดีครับพี่กอล์ฟครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีอันนี้นี่รอถ่ายกะจะเดินชนประตูพี่เลิกเล่นมุกนั้นไปแล้วพี่ยังไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ยหรอก
ก็เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ได้เช่ากันไปนะครับอาจจะไม่ได้เยอะไม่ได้มากแต่ก็ได้เสียกันนะครับวินวินทั้งคู่นะครับก็วันนี้ขอบคุณพี่กอล์ฟด้วยที่เดินทางมานะครับเอาพระมาปล่อยนะฮะเช่นเดียวกันนะครับใครที่อยากจะปล่อยพระแบบนี้ก็สามารถติดต่อมาได้หรือว่าส่งรูปมาก่อนที่ LINE @เอ็ม หัตถ์เทพผมดูถ้าเป็นพระแท้เนี่ยผมเช่าแน่นอนแล้วผมจะนัดเข้ามานะครับโอเคเนาะก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครั้งหน้ามีใครมาฝากรอรับชมกันครับวันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับผม